ผมให้ดูหน้าตาก่อนเจ้า Modern Vintage EX เนี่ย สวยงามนะ แล้วก็เรื่องของสีเนี่ย อันนี้คือให้สีค่อนข้างแบบสีมันแพงอ่ะ คือใครหลายคนน่าจะเคยเห็นว่าอันนี้อยู่ในแบรนด์ใหญ่ๆ ที่เป็นแบบแบรนด์ชั้นนำก็ใช้สีแบบนี้กัน ในยุคนี้เราจะเจอกันบ่อยมากที่จะเป็นกีตาร์ที่เป็นคอ roasted เอยแล้วก็ไม้ Purple Heart เอยอะไรเงี้ยคือมันจะอยู่ในกีตาร์ยุคใหม่ๆแล้วด้วยความที่ทรงมันยังเป็นทรงที่เป็นคลาสสิกอยู่ เขาก็เลยมาบวกกันว่ามันเป็น modern vintage น่าจะเป็นเรื่องของสไตล์ที่เขาได้ออกแบบมา เพื่อให้เหมาะกับยุคสมัยนี้ว่าเออเราจะต้องมี sound ที่เป็น modern แล้วก็สามารถทำให้มันเป็น sound ที่เป็นวินเทจได้ด้วย สวัสดีครับ ผมแนทครับ วันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ Gilmour Modern Vintage EX นะครับ แล้วก็เป็น Sing Sing Hum มากับสี Teal Green ให้ดูใกล้ๆ ครับ หลายๆ คนก็เคยได้ยินแบรนด์ Gilmour แล้วซึ่งเป็นแบรนด์ที่ร้านเราจัดจำหน่ายนี่แหละ แล้วก็จะมีรุ่นที่เป็น custom ที่ made in เกาหลีเลย ก็คือทำในเกาหลีเท่านั้น แต่ว่าอันนี้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ EX ที่เป็นรุ่นที่ประหยัดลงมา ซึ่งทำในจีนแล้วก็กลับไป คิว ซี ที่เกาหลีอีกทีหนึ่ง คือเขามีความละเอียดในเรื่องของการเช็ค คิว ซี เรื่องของงานของเขานะครับ ก็คือไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยทำจีนแล้วเรื่องของ คิว ซี จะโอเคไหม อันนี้คือโอเคแน่นอน ทีนี้ เจ้าเนี่ย ผมให้ดูหน้าตาก่อน เจ้า Modern Vintage EX เนี่ย จะบอกกันว่าเรื่องของ Modern นี่มันมาจากอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันทีละจุดเลยดีกว่า body ของเขาเนี่ยครับเป็นไม้ poplar ก็เป็นรูปแบบ Strat แบบคลาสสิกนี่แหละ มีหย่องหกเสาที่ เป็นหย่องแบบ saddle เป็นบล็อกนะ ถึงว่าจะเป็นหกเสาก็ตาม แต่ว่าเขาก็ให้ซุ้มเสียงในลักษณะ modern ที่กีตาร์ในหลาย ๆ แบรนด์ในยุคสมัยนี้ก็จะใช้ saddle ที่เป็นบล็อกกัน pickguard เป็นแบบสี mint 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 หน่อยนะแล้วแต่ว่าปิกอัพนี่คือเขาจะแบบเป็น sing sing hum ไอเรื่องของตัวนี้แหละที่ บอกถึงความ modern เลย พวก modern Strat สมัยนี้มันจะเป็น humbucker กันซะส่วนใหญ่ โดยของทาง Gilmour เนี่ยก็คือเขาอยากเน้นความ modern ด้วยความที่ว่าเป็น humbucker แล้วเขาก็ออกแบบมาในเฉพาะของแบรนด์เขา ซึ่งตรงนี้เป็น Alnico ไฟว์ นะครับ ใน humbucker ตัว bridge แต่ว่า single coil เนี่ยเป็น Alnico ทู ซึ่งเป็นทางของ Gilmour เองนั่นเองนะตรงนี้แหละที่ทำให้น่าจะเป็นขุมพลังที่บอกถึงเรื่องของความ modern ของเขาด้วย ตรงนี้เป็นหนึ่ง volume หนึ่งโทน แล้วก็มี toggle switch หนึ่งอัน อันนี้ไว้ทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วก็ selector ห้าทางตามแบบฉบับของ Strat สิ่งที่ต่างไปจาก Strat ที่เป็นเขาเรียกว่า original ดั้งเดิมก็คือจะมีโทน สอง อันใช่ไหมอันนี้จะเป็นโทนรวมอันเดียวเลย อ่ะคอ คอเป็น Maple Roasted แล้วไม้ค่อนข้างจะแบบลายสวยมาก fingerboard เป็น Purple Heart นี่แหละ ก็คือ Purple Heart นี่ก็เป็นไม้ที่กีตาร์สมัยใหม่เนี่ยเราจะได้ยินไม้ชนิดนี้กันเยอะมาก เวลาเราเห็นกีตาร์ที่เป็นคอดำในยุคหลังๆเนี่ยเริ่มแพร่หลายกันแล้ว โอเค แล้วก็ drop นี่เป็น ivory ด้วยนะ Fret เป็นนิกเกิล radius สิบสอง กระดูกเป็นกระดูกสังเคราะห์ครับ ลูกบิดเป็นแบบวินเทจคลาสสิกเลยนี่ ใส่สายจากตรงนี้แล้วก็หมุน โอเค ก็มีความผสมผสานในเรื่องของดีไซน์นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าหัวเนี่ยก็เป็นของทาง Gilmour เองเลย จากที่ฟังสเปคคร่าวๆที่ผมเล่าไปก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับคอเนี่ยมั้งที่มันไม่ได้เหมือนกับ Strat ใน original ที่เราเคยเห็นกันมา ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความร่วมสมัยด้วยที่ในยุคนี้เราจะเจอกันบ่อยมากที่จะเป็นกีตาร์ที่เป็นคอ roasted เอยแล้วก็ไม้ Purple Heart เอยอะไรเงี้ยคือมันจะอยู่ในกีตาร์ยุคใหม่ๆแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ทรงมันยังเป็นทรงที่เป็นคลาสสิกอยู่ เขาก็เลยมาบวกกันว่ามันเป็น modern vintage น่าจะเป็นเรื่องของสไตล์ที่เขาได้ออกแบบมาเพื่อทำให้มันกลมกล่อมกันเพื่อให้เหมาะกับยุคสมัยนี้ว่าเออเราต้องมี sound ที่เป็น modern แล้วก็สามารถทำให้มันเป็น sound ที่เป็นวินเทจได้ด้วย ส่วนเรื่องเสียงมันจะเป็นไง เดี๋ยวไปฟังครับ ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องเสียงที่เรารีวิวกันไปตะกี้ ที่ผมไม่ได้บอกตอนแรกว่าสวิตช์อันนี้ไว้ทำอะไร ก็คือเป็นสวิตช์ตัดคอยตัว bridge นั่นเอง เผื่อใครที่แบบเฮ้ยได้ไอ้เจ้านี่ไปแบบเราอยากจะมี sound ที่เป็น single coil อ่ะ ตัวนี้ก็ทำได้เช่นกัน แต่มันมีทีเด็ดตรงที่ว่าเสียง clean ก่อน เริ่มเสียง clean ก่อน เวลาเรามาแก๊กผสมเนี่ย แล้วเราเขาเรียกว่าใช้สวิตช์ตัดคอยเนี่ย toggle switch ตัวนี้ถ้าจะใช้ก็คือเรากดลงนะ มันให้อารมณ์แบบนี้ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้อารมณ์เหมือน single coil ผสมกันที่แบบเออมันเจ๋งดี แต่ว่าไม่ตัดผสมมันก็เท่ไปอีกแบบ แต่มันจะมี low เข้ามาเยอะๆหน่อยแต่อันนี้คือทำแบบตัดตัดคอยแล้วผสมกันตรงเนี้ยเจ๋ง แล้วเวลาเรายิ่งกับเล่นเล่นกับ overdrive นะ boost overdrive ไปอีกหน่อยนึง คือเสียงมันจะไม่ได้ออกแนวเป็นวินเทจสักทีเดียวมันจะมีย่านที่มันแบบเออ เป็น low เท่ๆพันๆของแบบปิกอัพตัวเนี้ยมามามาเสริมด้วยเหมือนที่เขาออกแบบไว้มันจะทำให้มีความแบบ กลิ่นของ modern ออกมาเออมันไม่ได้เป็นแบบ แหลมๆใสๆเหมือนวินเทจอะแต่มันมีเออความหนาเรียกว่ามีมี low ที่ดี แต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวนี้ตัดคอยแล้วเล่นกับ overdrive มันจะแบบให้เสียงที่ ไม่เจ๋งนะมันคือเสียงที่แบบคล้ายๆกับ single coil เลย อ่ะแล้วเทียบกับเวลาเราไม่ตัด มันมีความแบบ เสียงที่เป็นจิโก้จิโก้หน่อยอ่ะเอออันนี้มันมันเป็นเรื่องของการ match กันระหว่างการออกแบบปิกอัพ Article ไฟว์ของเขาให้ให้มันลงตัวกันกับกีตาร์ของเขานั่นเองโอเคตรงนี้ถือว่าเรื่องของการตัดคอยแล้วเล่นกับ overdrive ทำได้เจ๋งเลยคือเล่นล็อกเล่นแบบอุดสายแบบพันๆได้แบบสบาย เนี่ยได้ประมาณนี้แล้วยิ่ง single coil เนี่ย ไม่ต้องพูดเลย เมื่อกี้ยังเล่นกับ overdrive มันจะรู้สึกแบบเฮ้ยแม่งมีความ blue อ่ะ แต่พอเล่นกับ distortion มันแบบ ซึ่งแรงแล้วผมบอกเลยว่าเราไม่ต้องเค้นเยอะตัวนี้โคตรติดมือเลยอาจจะเป็นด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยครับเพราะว่าตัวนี้เป็น roasted อ่ะมันค่อนข้างจะมี low เท่ๆใน roasted maple อยู่สำหรับใครที่เคยลองคอ maple roasted อ่ะอาจจะเข้าใจส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่า roasted maple เป็นยังไงหรือว่าไม้ purple heart ที่เป็น fingerboard เป็นยังไงก็มาลองที่ร้านได้แล้วก็จะได้มาดูด้วยเพราะว่ารุ่นนี้มันมีหลายสีแล้วก็เรื่องของสีเนี่ยอันนี้คือให้สีค่อนข้างแบบสีมันแพงอ่ะคือใครหลายคนน่าจะเคยเห็นว่าอันนี้อยู่ในแบรนด์ใหญ่ๆที่เป็นแบบแบรนด์ชั้นนำก็ใช้สีแบบนี้กันแต่คือตอนเนี้ย Gilmour เนี่ยรุ่นในราคาที่ค่อนข้างจับต้องได้ก็สามารถทำสีแบบนี้แล้วเราก็สามารถจับต้องสีที่แบบเรียบหรูดูแพงแบบนี้ได้ด้วยโดยราคาที่แบบ เออมันแค่ไม่ถึงหมื่นกลางอ่ะแม่งเจ๋งมากสำหรับกีตาร์ราคาแบบนี้แล้วก็ได้เสียงแบบนี้วัสดุแบบนี้ด้วยก็คืออยากให้มาลองของจริงกันนะ ส่วนใครที่ติดใจตัวนี้แล้วเนี่ยก็สั่งกับทางเพจร้านได้เลยเพราะร้านเรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพราะว่า Gilmour มันมีหลายรุ่น หรือว่าใครสนใจจะสั่ง custom ก็จะได้คุยรายละเอียดกับทางเพจร้านเราไว้โอเคครับแล้วยังไงผมกับ Gilmour Modern Vintage EX ตัวนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ